ทายนิสัยตามวันเกิดของคนทั้ง 7 วัน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ลักษณะนิสัยตามวันเกิดของคนเกิดวันไหนเป็นอย่างไร มีข้อดีข้อเสียแบบไหน มาฟังกันค่ะ นิสัยคนเกิดวันจันทร์ มีนิสัยพูดเก่ง ช่างเจรจา รักในการติดต่อสื่อสารกับผู้คน มีหลากหลายบุคลิกในตัวเองเพื่อปรับใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันไป หรือปรับตัวเข้ากับบุคคลหลากหลายที่ต้องพบเจอร่วมวงสังคมด้วย นิสัยตามวันเกิดคนเกิดวันนี้ เป็นคนที่มีทั้งความอ่อนโยนและความเข้มแข็งอยู่ในตัวเอง มีความเป็นศิลปินอยู่ในตัวสูง ช่างจินตนาการและมีความอ่อนไหวด้านอารมณ์ หากอารมณ์ดีจะเป็นคนที่อ่อนโยนมาก ใครๆก็อยากเข้าหา แต่หากอารมณ์เสียหรือรู้สึกโกรธขึ้นมา จะน่ากลัวมาก อารมณ์ค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียว แต่หากได้รับคำพูดดีๆ หรือคำขอโทษที่น่าฟังก็จะหายโกรธทันที จึงควรปรับปรุงในเรื่องอารมณ์ส่วนนี้จะทำให้เป็นที่รักของคนรอบข้างเพิ่มมากยิ่งขึ้น พื้นฐานนิสัยตามวันเกิดของคนเกิดวันจันทร์นั้น ถือว่าเป็นคนเจ้าเสน่ห์มากเลยทีเดียว หลายคนมองว่าคนเกิดวันนี้เจ้าชู้ อาจจะเป็นเพราะการที่เข้ากับคนง่าย ทั้งที่จริงๆแล้วเวลามีคู่ครองแล้ว ก็จะรักแท้เพียงคนเดียวเท่านั้น นิสัยคนเกิดวันอังคาร เป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมา จนบางครั้งดูเหมือนเป็นคนพูดจาขวานผ่าซาก เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก เพราะเป็นผู้ที่รู้ลึกรู้จริง ทำให้มั่นใจเวลาที่ต้องถกเถียงกับใคร เป็นคนเด็ดขาด หนักแน่น กล้าคิด กล้าทำ นิสัยตามวันเกิดของคนเกิดวันนี้ที่แสดงออกมาให้คนรอบข้างเห็นมักจะดูเข้มแข็งและใจร้อน แต่ความจริงแล้วภายในเป็นคนที่จริงใจและอ่อนไหวมาก เกลียดการที่ต้องสุงสิงกับคนที่ต่อหน้าทำอย่างหนึ่ง แต่ลับหลังกลับทำอีกอย่าง เป็นคนที่รักในเกียรติและศักดิ์ศรีของตนเองมาก ซึ่งจริงๆแล้วก็ถือเป็นข้อดี แต่ถ้าหากมากเกินไป ก็อาจจะดูไม่ดีในสายตาคนรอบข้าง หรือถูกมองว่ามีอีโก้สูงก็ได้ นิสัยคนเกิดวันพุธ ผู้ที่เกิดในวันนี้เป็นคนชอบเข้าสังคม ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่เสมอ คนเกิดในวันนี้หลายคนมีสัมผัสหรือสัญชาตญาณพิเศษ สามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ได้อย่างรวดเร็ว เป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์แปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร มักจะมีไอเดียใหม่ๆผุดขึ้นมาในความคิดเสมอ นิสัยตามวันเกิดของคนที่เกิดในวันนี้นั้นจะเป็นคนชอบสังเกตและให้เวลาตัวเองในการวิเคราะห์สิ่งต่างๆรอบตัวอยู่เสมอ คนเกิดวันพุธหลายคนจะไม่ชอบอะไรที่อ้อมค้อมไปมา เนื่องจากเป็นคนที่เข้าใจอะไรได้ไว จึงไม่ชอบเสียเวลากับอะไรที่อ้อมค้อมไปมานานๆ มักคิดว่าเอาเวลาเหล่านั้นไปคิดวิเคราะห์ความเป็นไปได้อื่นๆ เพิ่มเติมจะดีกว่า นิสัยคนเกิดวันพฤหัสเป็นคนที่มีความจริงจังในการทำบางสิ่งบางอย่างเสมอ ไม่ว่ากำลังศึกษาเรื่องไหนอยู่ก็จะศึกษาจนรู้จริงและรู้ลึก รวมถึงชอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาแบ่งปันให้กับผู้อื่น ด้วยนิสัยตามวันเกิดของคนเกิดวันนี้ ทำให้คนรอบข้างมักเชื่อถือและนับถือในตัวคุณ ภายนอกคนที่ไม่รู้จักอาจมองว่านิสัยคนเกิดวันพฤหัสดูหยิ่ง หรือโลกส่วนตัวสูง แต่ความจริงแล้วนิสัยตามวันเกิดของคนเกิดวันนี้น่ารักมาก เป็นคนมีน้ำใจและชอบที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นเสมอ นิสัยคนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันนี้นั้นจะมีนิสัยน่ารักน่าเอ็นดู ใส่ใจเรื่องรูปลักษณ์ของตนเองมาก ชอบที่จะเป็นจุดกลางความสนใจและให้ความสำคัญกับการแสดงออกที่ดูดีมีเสน่ห์อยู่ตลอดเวลา นิสัยตามวันเกิดของคนเกิดวันนี้นั้นเรียกได้ว่ามีความร้ายลึก เพราะบุคลิกที่น่ารักเข้าถึงง่าย บางครั้งคุณมักจะโดนเอาเปรียบ คนจะคิดว่าคุณไม่ทันคน แต่ความจริงแล้วคุณมีไหวพริบดีมาก แต่มักแกล้งทำเป็นไม่รู้แล้วค่อยรอคิดบัญชีทีเดียว คนเกิดวันศุกร์ก็ยังมีความน่ากลัวในเวลาที่โกรธมากๆเช่นกัน นิสัยคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์จะมีความหนักแน่น และมีความมั่นคงสูง เป็นนักสู้ที่สู้ได้กับทุกอย่างทุกสถานการณ์ ไม่ว่าเรื่องราวจะหนักแค่ไหนก็สามารถผ่านไปได้ในที่สุด มีความอดทนอดกลั้นตรงไปตรงมาไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบตนเอง รวมถึงจะโกรธมากหากคนรอบข้างตนเองถูกเอาเปรียบโดยไร้ทางสู้ นิสัยตามวันเกิดของคนเกิดวันนี้นั้นเป็นคนใจร้อน แม้จะเก่งและเข้มแข็งแค่ไหน แต่ลึกๆแล้วจิตใจอ่อนไหวมาก อารมณ์แปรปรวน ให้ความสำคัญกับคำสัญญามากๆ นิสัยคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนร่าเริง รักความสนุกสนาน แต่เป็นคนที่ขี้ลืม ให้ความสำคัญกับพวกพ้องแบบเกินร้อย แต่ถ้าเจอคนไม่ดีก็พร้อมร้ายกลับแบบเกินร้อยเช่นกัน เป็นคนซื่อสัตย์จริงใจมาก ภายนอกดูเป็นคนขี้อาย ไม่กล้าแสดงออก เป็นคนใช้ชีวิตในกรอบ แต่ความจริงแล้วชอบการผจญภัยและใช้ชีวิตโลดโผนมาก ชอบทำอะไรเสี่ยงๆ ใช้ชีวิตแบบตามใจตัวเอง แต่บางครั้งก็เป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นมากเกินไป